นี่แหละ เรียกว่าความดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเอง พุทธศาสนาสอนไว้ เทวดาไม่สามารถจะช่วยเราได้ นอกจากเราลงมือทำเองซะก่อน เป็นกิจวัตรประจำวันของเหล่าภิกษุสงฆ์วัดห้วยช้าง หมู่บ้านห้วยช้าง ตำบลท่าศาลา อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี เป็นกิจกรรมทำอยู่เนืองๆ ทำอยู่เป็นนิจ ทำเป็นประจำ ทำทุกวัน บางครั้งเมื่อพระภิกษุสงฆ์บวชมาแล้ว บวชแก้บนก็ตาม บวชให้พ่อแม่ก็ตาม เนี่ย บวชมาเพื่อฝึกตน ฝึกอบรมจิตใจ ฝึกมาทำความดี เป็นหลายๆ อย่างเนาะ อันนี้แหละ บวชง่าย แต่บวชแล้วเราจะทำได้มากน้อยแค่ไหน ก็อยู่ที่การปฏิบัติ อันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อน วัดสะอาด กลางคืนอาจจะมีขยะเยอะ หลังจากฉันเช้าเสร็จแล้ว พระภิกษุสงฆ์ก็พากันกวาดวัด วัดสะอาด วัดสะอาดเพราะไม่มีสิ่งสกปรก ช่วยกันกวาดเป็นประจำ เอาเท่านี้ก่อนเนาะ